สวัสดีครับวันนี้เราจะพาลูกๆไป ปั่นจักรยานออกทริปปั่นจักรยานนะครับเพื่อสุขภาพกับ ทีมงาน Jamming Thailand นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับที่วัดราชสิทธิ์เดี๋ยวนี้ไปเด็กๆไหวไหมสู้ไหม นี้เราก็เดินทางมาถึง กลางสะพานอนุทินสวัสดิ์แล้วนะครับ มาพูดคุยกับคุณแว่นกันวันนี้จะเป็นไกด์นำทางนะครับ เราวันนี้เขาจะพาปั่น แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนครนะครับเป็นการปั่นของ โครงการอะไรวันนี้
อ่า อ๋อของ Jamming Thailand ชวนปั่นครับเป็นชวนปั่นหลังปลดล็อกดาวน์ครับ
อ๋อปั่นหลังปลดล็อกดาวน์นะครับเหมือนคล้ายๆว่าเฉลิมฉลองจะได้ เข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ
ครับเส้นทางก็จะเป็นเส้นทาง unseen ธนบุรี เราจะผ่านถนนตรอกซอกซอยผ่านชุมชนบ้างนะครับผ่านถนนใหญ่เป็นบางช่วงเราจะข้ามถนนพร้อมๆกันรอฟังสัญญาณเนาะ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวขอแยกกลุ่มก่อนเลยนะครับใครที่ลงทะเบียนกับเพจ Jamming Thailand นะครับผมยกมือเลยจ้า
เดี๋ยวมากับผมก่อนกลุ่มแรก
แยกกลุ่มเลยครับ
ครับผม
หน้ากลางนะครับก็แวะ จุดพักถ่ายรูปนิดนิดหน่อยๆ ทีมงานเราเดินทางมาถึงวัดหน้ากลางนะครับนำโดยน้องปกป้องนะครับ นะ เราพาลูกมาออกทริปครั้งนี้ก็ออกค่อนข้างจะ adventure นิดนึงออกลุยๆนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ ไหวไหมครับคุณพี่ โอเคครับ เราเดินทางมาถึงวัดหน้ากลางแล้วนะครับ นี่กำลังมุ่งหน้าต่อพาลูกมาลุยค่อนข้างจะ adventure นิดหนึ่งนะครับ ไหวไหมคะลูกสาว ไหวไหมคะ โอ้โหมันต้องอย่างนั้นลูก แจ๋ว ไปครับ เราก็จะเดินทางลัดเลาะไปตามถนนเลียบแม่น้ำฝั่ง ธนบุรีแล้วจะข้ามไปฝั่งพระนครนะ หลังจากเราเดินทางมาปั่นออกจากวัดรังสิตมานะครับผ่านวัดพลับ วัดอรุณนะวันนี้เราตอนนี้เดินทางมาถึงสถานีรถไฟฟ้านะครับ เป็นบ้านบุเดี๋ยวเราจะทะลุไปที่เลียบแม่น้ำไปพระราม8ข้ามไปฝั่งพระราม8อันนี้เป็นรถสถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีรถไฟฟ้านะ
รถหนูว่ารถไฟฟ้าเครื่องจักร
โรงจักรธนบุรีนะฮะ โอเคอันนี้เขาเรียกสถานีรถไฟฟ้าอะไรนั่น สถานีบางกอกน้อยนะครับ เป็นสถานีเก่าแก่ นะครับทีมงานเราก็มาแบ่งกันเป็น3กลุ่มกลุ่มละ20คนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อนะครับ นี่ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เราข้ามมาฝั่งพระนครแล้วนะครับ ทะลุไปน่าจะเป็นป้อมพระสุเมรุนะฮะ ก็ระวังน้ำ เดินทางมาถึงที่วัดดุสิตธารามนะฮะ <coughs> ทางมา ก็มาเอิญกิจกรรมครับกลุ่มจักรยานก็มา พบกันโดยบังเอิญนะฮะไปเลยครับ
เดี๋ยวบอกพี่เขาก่อน เราจะกลับเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกพี่เขา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เราปั่นลัดเลาะมาตามเส้นทางตอนนี้เราก็จะมาถึงนี่แล้วนะครับ เสาชิงช้าแล้วนะครับ ไปครับไปครับ ตอนนี้ ขณะนี้เราเดินทางมา จักรยานมา พบกับทีมงานเราอีกชุดหนึ่งซึ่งมาสกูตเตอร์ ทีมงาน Jamming Thailand เดินทางมา พบกัน โดยบังเอิญ นี่ เราจะแยกเป็น 3-4 กลุ่มนะ น่าจะ4 กลุ่มหรือ5 กลุ่มไม่แน่ใจวันนี้เพราะว่า ช่วงนี้อยู่ในช่วง New Normal อยู่นะเพื่อความ ปลอดภัยนะ นี่อันนี้ก็คือ ไกด์พี่จบนะครับ สวัสดีคุณพี่ ไม่เหนื่อยเลยนะคุณพี่นะ ปั่นจักรยานแล้วก็พาเรามาถึง ท่าน้ำท่าเตียนนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดอรุณ นะ เลียบริมแม่น้ำตอนนี้ขณะนี้ น้ำนี่ปริ่มเลยปริ่มปริ่มเลยนะปริ่มปริ่มฝั่งเลย ก็ยังไงก็ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ชาวริมคลองแม่น้ำเจ้าพระยาก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ เราจะต้องเดินทางต่อข้าม สะพานพุทธไปอีก เราลัดเลาะมาตั้งแต่วัดราชสิทธิ์ข้ามมา ตัดมาที่บ้านบุทางรถไฟ ลัดเลาะมาถึง ท่า ป้อมพระสุเมรุ แล้วก็ตัดมาทางเสาชิงช้า มาจามโพท่าเตียนแล้วก็จะข้ามลงปากคลองตลาดแล้วก็ ตัดไปทาง สะพานข้ามไปสะพานพุทธ ตัดเข้าวัดประยุรวงศ์ โพวัดกยาและข้ามวัดราชสิทธิ์นะครับจุดมุ่งหมายปลายทางอยู่วัดราชสิทธิ์นะครับ สรุปว่า เราต้องออกจาก ทีมงานหรือกลุ่มนะครับเพราะว่าลูกสาวรถยางแตกนะครับ จำเป็นต้องออกกลางกระทันหันนะฮะ ยังไงก็วันนี้ทริปนี้ เราคงต้องเดินกลับบ้าน นะ แต่โชคดีถือว่าโชคดีที่ รถยางแตกให้ปากคลองตลาดไปเลยลูกรถยางแตก ลูกรถยางแตกเดี๋ยวนั่งเรือข้ามฟากกลับบ้านเลยฝากบอกเขาด้วยนะขอบคุณครับ ฝากบอกเขาทีว่าลูกรถยางแตกครับเดี๋ยวข้ามเรือรถข้ามเรือกลับบ้านเลย นะเดี๋ยวเราไงก็ แยกกับทีมงานก่อน เดินโชคดีที่มันใกล้บ้านนิดนึง นั่งเรือข้ามฟากไป ลบเลย นะ นั่งเรือข้ามฟากไป งานนี้งานเข็นนะลูกนะ งานเข็นนะ ทีนี้เราแวะสตาร์บัคได้นะลูกนะ เอาไหม หลังจากเราเดินไปได้ระยะหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เราก็เดินทางใกล้จะถึงท่าเรือ ปากคลองตลาดข้ามไปฝั่งวัดกัลยาณิมิตร นะฮะ คลิปนี้ก็ เกือบจะสมบูรณ์นะฮะว่าเพียงแค่ข้ามฟากปากคลองตลาดไปข้ามสะพานพุทธไป ตัดเข้าวัดประยุรวงศ์ผ่านกุฎีจีนถึงวัดกัลยาก็จะถึงบ้านเราแล้ว ก็จะถึงที่หมายปลายทางแล้วแต่เผอิญนะฮะ ด้วยความที่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะทำให้ทริปนี้ ไม่สมบูรณ์แต่ก็ดีไปอย่างนะเรา จะได้รู้ว่านะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนแม้ท่านจักรยานนะ ลมอยู่ในล้อดีๆนะ ลมอยู่ในล้อดีๆดู มันให้เราขี่อยู่ดีจักรยานมีวิขี่แต่ทำไมเข็นกันไม่รู้ ดูดิ สี่คน พ่อแม่ลูกนะ
หน้าบ้านหน่อยดิ
ก็ ตอนนี้เราก็ หลังจากที่ เดินมาทักระยะหนึ่งแล้วก็ถึงท่าเรือปากคลองตลาด หรือท่าเรือ
ท่าเรือเขาไปท่าเรือ
ยุ่งงานเข้าอีก
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
งานเข้านะครับท่าเรือปิดอีก
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ
พี่น้องเอ้ย งานนี้งานใหญ่แล้วครับ
เราขอรถลากหน่อย
งานใหญ่แล้วเราจะเอาไงดีพวกเรา ออกความเห็นดิมาดาม
ไปไหวไหม มันมี
มันไปอยู่ตรงท่าเรือสาย8ใช่ข้ามฟากหรือว่าปิดเลย
ให้หนูปั่นปะ ก็เดี๋ยวหนูปั่นไปหน่อยก็ได้มั้งเย็นไหนก็เป็นอยู่ให้หนูปั่นไหมตัวเบากว่า
ไห นลอง ออกความเห็นดิ ออกความเห็นดิ สามล้อ
เมาเรือเลย
สามล้อนะครับสรุปสามล้อนะครับ
อ้าวแล้วท่าเรือเขาย้ายไปไหนอะ
มาถึงท่าเรือแต่เราไม่มีปัญญาข้ามเรือเพราะว่าท่าเรือเขาปิดครับท่าเรือเขาปิด
ท่าเรือเขาย้ายไปสาย8ป่ะ
ชั่วคราวเอาเป็นว่า แค่ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะถึงแล้วแต่ว่าข้ามไปไม่ได้เดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางเกาะกันต่อด้วยน่าจะเป็นรถสามล้อนะครับ เราก็เดินมาถึงหน้าปากคลองตลาดนะครับหน้าตลาดปากคลอง ถึง ไปวัดกัลยาณิมิตรไหมครับ
ไปครับ
ไปครับเท่าไหร่ครับ
ไปหมดนี่เลย
ครับผมไปไม่หมดก็ได้ครับ เดี๋ยวผมปั่นเอาเท่าที่หมดครับ ไปลูกสองคันพอเนี่ย ไปครับสองคนพอ
รถไปด้วย
รถมันยางแตกปัญหา รถมันยางแตกคันหนึ่งเดี๋ยวผมปั่นไปเอง
รถที่ไหนยางแตก
เนี่ยนะครับ
ยางแตกก็เปลี่ยนร้านนี้
มีเหรอ โอ้โหขอบพระคุณมากเลยครับคุณพี่มาได้ระยะหนึ่งครับเราก็ ถึงร้านซ่อมจักรยานนะ เปลี่ยนเลยครับ
ไหนได้ไหมไหนนะ
เอาตามไปเลยครับ เดินทาง ปะรถปะยางเรียบร้อยแล้วก็ กลับมาเข้าสู่เส้นทางเดิมนะครับ ต้อง ปั่นจักรยาน ทั้งยก จักรยานขึ้นบันไดให้ลูกสาว แล้วก็ปั่น ข้ามสะพานพุทธตอนนี้ค่อนข้างจะหอบ เหนื่อย นู่นโอเคนะ แต่แล้วเราก็เดินทางมาถึงวัดประยูรวงศ์นะครับหรือเขาเต่านะครับ กลับสู่เส้นทางหลักของเรานะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปตามเส้นทางที่ทางกลุ่ม Jamming Thailand วางไว้นะครับ นะโอ้โห นี่นะครับ ตามเส้นทางหลักที่วางไว้ก็ เดี๋ยวก็จะผ่านกุฎีจีนนะครับ นี่ ทำมาได้สักนิดนึง เราก็จะเห็น เจดีย์ของวัดประยูรวงศ์นะครับ นี่ แล้วก็ ก็จะเป็น ซันตาครูสหรือโบสถ์คริสเตียนนะฮะ คือเป้าหมายที่ทางทีมงานวางไว้นะครับ ว่าเราจะต้องปั่นไปทางนี้ นี่เราจอดรอ งานนิดนึง น้องก็มาแล้วนะครับ ปั่นตามมาแล้วเห็นไหม เราก็จะตัดเข้า ใจเย็นใจเย็นเบรกก่อน ระวังรถหลังด้วย รถหลังเบรกก่อนครับระวัง อาลีไปไหนลูก เอาไง กลับมาสิ มีการหลุดลายนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วต้องเลี้ยวเข้า กุฎีจีนนะครับแต่ว่าลูกสาว ไปตรงนี้คนนึง ไปตรงนู้นสองคนจะเอาไงเอ่ย เอายังไงเอ่ยแต่แน่ สุดท้ายเอายังไง สุดท้ายทางนี้ก็ยอมกลับมานะครับ กลับมาแล้วกลับมาสู่เส้นทางหลังเรา โอเคเข้าไปหนึ่ง ตามมาด้วย มาดามอ้นนะครับมาแล้วครับกลับสู่เส้นทางหลักแล้วครับ ทีนี้จะให้น้องอารีน่านำนะครับน้องอารีน่านำเลยครับ เส้นทางกุฎีจีนนะครับซึ่งเป็น สถานศึกษาของ เขาเลยครับเด็กเพิ่งจบใหม่ๆเลยครับ เขาเรียกอะไรนะ ศิษย์เก่าซันตาครูสนะครับศิษย์เก่าซันตาครูสคอนแวนต์นะครับ เบอร์32นะซันตาครูสศึกษานะครับนี่ ข้างล่างจะเป็นโบสถ์คริสเตียนนะหรือเรียกว่ากุฎีจีนนะฮะ กุฎีจีนไม่ใช่กุฎีขาวนะครับบ้านบางหนุ่มอยู่กุฎีขาว เลี้ยวซ้ายครับผมนะ เลี้ยวซ้ายนะครับ เส้นทางนี้ไม่ต้องบอกขอบอกว่า หลับตาขี่ก็ถูกก็ไปถูก นำทางไปเลย โอเคแค่นี้ก็จีนกุฎีจีนมานะครับ เราก็ มาถึงวัดกัลยาณิมิตรนะอันนี้นะครับ วัดกัลยาณิมิตรก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ มี พูดง่ายๆว่าเป็นโรงเรียนวัดกัลยาที่บางหนุ่มเรียนมาเองนี่แหละครับศิษย์เก่าวัดกัลยานะครับ บางก็คือรุ่นบุกเบิกคือรุ่นที่ครูไล่ให้จบนี่เอง นี่ก็วัดกัลยาก็จะมีหลวงพ่อโตนะฮะ หลวงพ่อโตวัดกัลยานะครับ องค์ใหญ่มากฮะ นี่เราจะไม่แวะเข้าไปเราจะ ตัดผ่านไปเลยนะครับ เพื่อเป้าหมายข้างหน้าก็คือกุฎีขาว หลังจาก เราเดินทาง ลัดเลาะมาตามเส้นทางฮะ ข้ามสะพานพุทธ ผ่านวัดประยุรวงศ์ ตัดเข้ากุฎีจีนโผล่วัดกัลยา นะตอนนี้เราก็เดินทาง มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็คือ กุฎีขาวนะครับนี่